ตำบลบ้านควนแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 18 หมู่บ้าน มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลาดจากทางทิศตะวันออกไปสู่ทิศตะวันตก มีพื้นที่ราบฝั่งตะวันออก และมีภูเขาทางทิศตะวันตก ดินมีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การทำการเกษตร ตำบลบ้านควนมีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดกับตำบลหาดยาย ตำบลขันเงิน และตำบลท่ามะพลา อำเภอหลังสวน ทิศใต้ติดกับตำบลทุ่งหลวง อำเภอละแม ทิศตะวันออกติดกับตำบลนาพญา อำเภอหลังสวน และทิศตะวันตกติดกับอำเภอพะโต๊ะ จังหวัดชุมพร จากข้อมูลจปฐปี 2564 พบว่า ตำบลบ้านควนมีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด 1,855 ครัวเรือน ประชากร 5,247 คน เป็นชาย 2,605 คน และหญิง 2,642 คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยมีพื้นที่การเกษตร 44,767 ไร่ พืชที่นิยมปลูก ยางพารา ปาล์มน้ำมัน ไม้ผล เช่น ทุเรียน มังคุด ซึ่งรายได้ส่วนใหญ่มาจากการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร ทำให้มีรายได้ที่ไม่แน่นอน ประชากรตำบลบ้านควน มีรายได้เฉลี่ยจากข้อมูลจปฐปี 2564 เฉลี่ยอยู่ที่ 51,320 บาทต่อคนต่อปี การดำเนินงานขับเคลื่อนตำบลสารสนเทศต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต มีดังนี้ ตำบลบ้านควนเป็นตำบลที่ได้รับการคัดเลือกให้ดำเนินงานสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประจำปี 2565 เนื่องจากตำบลบ้านควนเป็นตำบลที่มีผู้นำชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงประชาชนในตำบล มีความสนใจใฝ่รู้ในข้อมูลข่าวสาร สารสนเทศ ทั้งยังเป็นตำบลที่ได้รับการสนับสนุน และประสานงานบูรณาการร่วมกันกับส่วนราชการอื่น ๆ หน่วยงานภาคีในการพัฒนาตำบลอย่างต่อเนื่อง โดยมีองค์กรที่เอื้ออำนวยในกระบวนการขับเคลื่อนกิจกรรมดังนี้ ผู้นำชุมชนมีความใฝ่รู้ สนใจข้อมูล ช่องทางการสื่อสาร เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาหมู่บ้าน ตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านควน ให้การสนับสนุนการดำเนินงานเป็นอย่างดี หน่วยงานภาคีมีความร่วมมือในการพัฒนาหมู่บ้าน ตำบล ตำบลมีการจัดประชุมเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสาร และหาแนวทางในการพัฒนาหมู่บ้านอย่างสม่ำเสมอ มีกลุ่มองค์กร มีสถานที่พร้อมในการดำเนินการ ขั้นตอนการดำเนินงาน โดยตำบลบ้านควนได้มีการนำข้อมูลต่างๆ เช่น ข้อมูลจปฐ ข้อมูลกชช2ค และข้อมูลอื่น ๆ มาวิเคราะห์ผ่านโปรแกรม CIA เพื่อวางแผนการพัฒนาให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยมีการดำเนินงานขับเคลื่อนเป็นตำบลสารสนเทศต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตดังนี้ ด้านการบริหารจัดการกำหนดให้ศูนย์หมู่บ้านหมู่ที่ 4 บ้านเขาชก เป็นศูนย์รวบรวมข้อมูลสารสนเทศ และการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ มีการสร้างกลไกผ่านการแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนสารสนเทศต้นแบบ โดยมอบหมายให้นายประเสริฐทองมณี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านควน เป็นหัวหน้าคณะทำงาน มีกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง 18 หมู่บ้าน และหัวหน้าส่วนราชการในตำบล ร่วมเป็นคณะทำงานและที่ปรึกษา ขับเคลื่อนงานสารสนเทศตำบลต้นแบบ และการวิเคราะห์ข้อมูลมีการดำเนินงานผ่านกระบวนการดังนี้ 1. สร้างความรู้ความเข้าใจร่วมกันผ่านการประชุมสร้างความรู้ความเข้าใจ แก่ผู้นำ ประชาชน และผู้บริหารส่วนท้องถิ่น ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อพัฒนาตำบลบ้านควน ให้เป็นสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต รวมทั้งการใช้โปรแกรม CIA เพื่อให้คณะทำงานขับเคลื่อนมีความรู้ความเข้าใจ 2. จัดเวทีกำหนดความต้องการร่วมกันโดยใช้หลักการมีส่วนร่วม 3. ร่วมกันจัดทำสารสนเทศตำบล มีการถ่ายทอดการใช้โปรแกรม CIA แก่คณะทำงานขับเคลื่อน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหลังสวน และนำเสนอผลเพื่อชี้เป้าการพัฒนา 4. แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ในเวทีประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านสัญจรทุกเดือน จากผลการวิเคราะห์ข้อมูลในแต่ละหมู่บ้านของตำบลบ้านควน โดยอาศัยข้อมูลจากผลการวิเคราะห์ข้อมูลชุมชนด้วยโปรแกรม CIA เรียงตามลำดับจากปัญหามากไปยังปัญหาน้อย 3 ด้านดังนี้ 1. สารสนเทศเพื่อการจัดการทุนชุมชน เนื่องจากตำบลบ้านควนมีปัญหาด้านการจัดการทุนชุมชน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 2.81 ด้านการจัดการน้ำ ซึ่งเป็นต้นทุนตามธรรมชาติที่จะนำไปใช้ในการเพาะปลูก แต่ต้องปล่อยให้ไหลผ่านไปตามลำคลอง โดยไม่มีการกักเก็บเอาไว้ใช้ประโยชน์ 2. สารสนเทศเพื่อการพัฒนาอาชีพ เนื่องจากตำบลบ้านควนมีปัญหาด้านการพัฒนาอาชีพ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 2.61 เหตุ เพราะราคาปุ๋ยและยาปราบศัตรูพืชมีราคาแพง และยังมีประชาชนบางส่วน ไม่มีอาชีพและรายได้ หากมีบ้างก็จะไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่าย 3. สารสนเทศเพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจน เนื่องจากตำบลบ้านควนมีปัญหาด้านการแก้ไขปัญหาความยากจน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 2.58 ครัวเรือนในตำบลบ้านควนมีครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ด้านที่อยู่อาศัยและรายได้ ขั้นที่ 5 เผยแพร่และบำรุงรักษา การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การดำเนินงานผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เสียงตามสาย การประชุมเวทีต่างๆ ของแต่ละหมู่บ้าน ให้ประชาชน หน่วยงานองค์กรต่างๆ ภายในและภายนอกชุมชนได้ใช้ประโยชน์ จากข้อมูลดังกล่าว ด้านการจัดทำสารสนเทศ ภูมิศาสตร์ GIS เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลบ้านควน มีการวาดขอบเขตแผนที่หมู่บ้าน และการปักหมุด พร้อมทั้งสัญลักษณ์ผ่านทางระบบ Google Map โดยมีการเผยแพร่ผ่านช่องทางสื่อออนไลน์ต่างๆ ด้านการจัดทำแผนงานบูรณาการโครงการ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต คณะทำงานระดับตำบล ได้นำผลการวิเคราะห์ CIA และข้อมูลต่างๆ มาเป็นส่วนสำคัญของการบูรณาการโครงการ ซึ่งเรียงลำดับความสำคัญของปัญหาที่พบ ด้วยการดำเนินงานโครงการเชิงบูรณาการ ตำบลบ้านควนมีการบูรณาการร่วมกันระหว่างภาคีการพัฒนาในพื้นที่ ที่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐ ท้องถิ่น เอกชน ตำบลบ้านควนมีการจัดทำโครงการริเริ่มสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในตำบลบ้านควนดังนี้ การจัดทำและบูรณาการแผนพัฒนาตำบล โครงการทำฝายชะลอน้ำหมู่บ้าน ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการจัดทำฝายชะลอน้ำในพื้นที่บ้านทับวัง หมู่ที่ 16 ตำบลบ้านควน และบ้านห้วยตาสิงห์ หมู่ที่ 17 ตำบลบ้านควน กิจกรรมรณรงค์การปลูกพืชผักสวนครัว สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหลังสวน จัดซื้อเมล็ดพันธุ์ผัก เพื่อมอบให้แก่ผู้ใหญ่บ้านนำไปแจกประชาชนในหมู่บ้าน 18 หมู่บ้าน เพื่อแจกให้กับประชาชนผู้ที่สนใจปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับประชาชนในหมู่บ้าน กิจกรรมรณรงค์การกำจัดขยะในครัวเรือน โดยที่ครัวเรือนดำเนินการเอง กิจกรรมปรับปรุงถนน เส้นทางสัญจร โดยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านควน ด้านการเผยแพร่บำรุงรักษา ตำบลบ้านควนมีการจัดทำรูปเล่มเอกสาร โดยรวบรวมข้อมูลต่างๆ ของตำบล ไว้เป็นหมวดหมู่ เพื่อให้ง่ายต่อการนำไปใช้ประโยชน์ การจัดทำสารสนเทศ GIS เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล การปักหมุดสถานที่สำคัญต่างๆ ในตำบล เพื่อให้ง่ายต่อการสืบค้น และประชาสัมพันธ์ จากการนำข้อมูลสารสนเทศตำบล มาใช้ในการวิเคราะห์และกำหนดทิศทางการพัฒนา ก่อให้เกิดกิจกรรมต่างๆ มากมายในพื้นที่ตำบลบ้านควน ซึ่งส่งผลให้ประชาชนมีความสุข และพร้อมเป็นต้นแบบต่อไป